กลับบ้านนอน
ครับ
มั้งมั้ง มั้ง
ความสามารถพิเศษของศิษย์นะครับ
<laughs> อะไรนะ
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษของศรีจันทร์ คืออะไร
ก็ด้วยกินน้ำ
<laughs> แค่นี้เหรอ พ่อแม่พาเลี้ยง
ครับผม
คุณเห็น
สมัยตาแหละเป็นแต่สมัยตาผมเป็น คนเป็นคนช้างอยู่ประเทศเขมร
ตาคุณคือใครครับ
ตมาดี
มาไหนครับ
ตายแล้วดี
โอ้ตายแล้วบ่ แล้ว
ตมาเยลุน
แกไอ้แล้วคุณตอนเด็กๆคุณเห็นช้างไหม
เห็นมาหมดแล้วครับ
ฮะ
พวกอาพอกมั่วแสงจังเลือกยีบัววัดเดือ
แสงจันทร์เจ้าก็เห็นนะ
เออพอก็เห็น
ใหญ่ๆเนี่ยนะแสงจันทร์นะ
อาซิดออาพอก็เห็น
เออ
แสงใจสิมีขนาดพอพอมี
อืม
ขนาดบอด
คุณแสดงว่าคุณมีความผูกพันกับช้างมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคุณขี่ช้างเป็นนี่
ครับ
โดยการปลูกฝังของพ่อแม่หรือว่าคุณหัดขี่เองหรือว่ายังไงครับ
จากการเขาช่วยหัดขี่เลยครับ
ก็
ก็หัดขี่เองแหละแล้วเขาช่วยให้ขี่ เขาให้ขี่ช้างเนาะ
พ่อให้ขี่บ้างอย่างงี้ป่ะ
ครับ
เริ่มดูแลเริ่ม
ก็ มันก็อะไรผูกพันมาแต่เด็กเลยครับ
ผูกพัน
สรุปง่ายๆ
อืม ผูกพันมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
อ๋อ แล้วทุกวันนี้คุณ รู้สึกยังไงกับช้างที่คุณเลี้ยงครับรู้สึก
ก็จะเลี้ยงให้ผมจะจับช้างจะเลี้ยงแต่ต้องให้นิสัยดีต้องให้เชื่องให้ช้างมัน เรียบร้อยชอบช้างเรียบร้อยชอบความน่ารักของนางเรียบร้อยซื่อๆใสๆอ่ะ
อืม
มันชอบไปวอกแวกแวะแวะแวกโวยวายอะไร <chuckles> ไม่ชอบ
เหมือนใครครับเหมือนใคร
มันควาญเสือนะครับ
ไม่ครับอ๋อ
<chuckles>
<laughs> อะไร
<chuckles>
ช้างมันจะเหมือนคนได้ไง อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณก็คุณคิดว่าคุณเลี้ยงเขาดีไหม
ก็ดีครับก็ดูครับ เขาก็ยืนกินอยู่เฉยไม่ไปไหน
อืม
มันก็ดุกกระดิกอะไรไม่วอกแวก
อืม ไม่แวก
เวลาเดินนะฝนว่าอาจจะ เล่นกลเขาเรียกว่าเล่นกล
อืม ต้องพาไปเปิดไอเปิดรั้วโชว์แล้วเนี่ยเล่นกล
ความห้าวของนางนะ ฮะ
อืม
อ้อมผ้าด้วยทางนั้นนะ
อืมเอาพาด้วยโอเค
เล่นกลนะ แต่เวลามันตัดหญ้าเอามาใส่รากหญ้าลงมานางได้ยินเสียงรถนางจะร้องอู้แล้ว
แล้วคุณ
อยู่น่ะ
อืมเหมือนคุณทำเหมือนเลย
ดีใจมันดีใจทำไม่เหมือนหรอก
อ๋อ แล้วคุณรักเขาไหมฮะ
รักเถอะครับ
รักมากไหมครับ
โอ้ดูผมกวาดขยะ ตอนเช้าอ่ะ ก็เดินไปเขาก็เดินตามพ่อจะเดินตามทำไม <chuckles>
อื ม รักเอาใจใส่เขาฮะ
ครับ
ถ้าเขาไม่มีอะไรกินนี่คุณอยู่ได้ไหม
อยู่มาได้แล้วทางงานผมจะไปรักปนัดเจ้า
โอ้ สวนหญ้าคุณหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ก็ดูดิหญ้าเพิ่งเกิดใหม่ก็ไปตัดมาให้กินนี่ครับ เกิดเดือน2 เดือนนี่
วันหนึ่งสีจันทร์กินเยอะไหม
โอ้เยอะครับกินไม่หยุดปากครับ ถ้าไม่นอนก็คือว่า กินอยู่นั่นแหละศรีจันทร์
คุณเลี้ยงเขามันตั้งแต่เกิดเลยไหมนะสีจันทร์
ครับ ครับ
คุณได้นอนไหมเนี่ยเมื่อคืน
นอนนอนนอน
นอนกี่โมงกี่ยาม
นอน4 ทุ่มตื่นตี 4
จริงไหมนี่
จริงดิ
ฮะ
จริงสิครับ
จริงอ่ะ
ตื่นมามาส่องดูส่องไฟดูศรีจันทร์ยังนอนอยู่เลย
อ๋อตื่น ตีสี่ตื่นมาส่องดู
ตื่นมาเอาไฟส่องดูศรีจันทร์เอ้าศรีจันทร์ยังนอนอยู่เลย
แล้วทำไงต่อ
ผมก็นอนแต่ไม่หลับแต่ไม่หลับ
อ๋อ เพื่อนนอนไม่หลับเพื่อนมาปลุก
ไม่ ผมตื่นแล้วตื่นเลยตื่นแล้วไม่เคยหลับ ถ้าไม่ง่วงจริงๆจะไม่หลับ
ผมไม่เชื่อครับคุณว่าผมไม่เชื่อว่าคุณตื่นแล้วไม่เคยหลับ
อ๋อก็หลับทุกวันแหละครับ
คุณต้องตื่นมาแล้วคุณหลับตอนกลางคืน
ตื่นแล้วก็หลับตื่นแล้วก็หลับ ตื่นแล้วก็หลับตื่นแล้วก็หลับ ถ้าไม่เมาจริงก็ ไม่นอนหรอก ส่วนมากจะ
แล้วอนาคตคุณคิดว่าคุณจะ
หือ
ทำยังไงต่อไปในอนาคต
ก็รอดูสถานการณ์บ้านเมืองด้วยทางนั้น <chuckles>
มีเกี่ยวอะไรกับบ้านเมืองเลี้ยงช้างนี่ ฮะ
อ้าว ก็ต้องรอดูดีครับ ก็อยู่นี่แหละครับไม่ได้ไปไหน
คุณคิดว่าคุณจะอยู่นี่ไปตลอดไหม
อยู่นี่แหละครับไม่ได้ไปไหน
เอา คุณคิดว่าคุณอยากมีครอบครัวไหม
จริงๆก็ในใจก็คิดว่าอยากมีอยู่ครับแต่ว่า ผมยังไงอะผมคนไม่แข็งแรงคนพิการนะ ผมก็ช่างไม่ต้องคิดหรอกเรื่องครอบครัวเอาครอบครัวเราก่อนแล้วกัน
อยู่ไป วันๆสนุกสนุกไป
เอาครอบครัวเราก่อนแล้วกันก็ว่า
อืม
ในใจอย่างงี้
มีคนรักเพื่อนรักฝูงไหมฮะ
ฝูงอะไร
<laughs> รักเพื่อนรักฝูงไงก็เป็นสำนวน <laughs> ผมถาม
ทำไมต้องย้อนมาถามเรื่องนี้ด้วยอะ
ผมไม่ได้จะถามว่าคุณเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงรักครอบครัวไหม
ฮะ อ๋อรักครอบครัวรักครับ
อืม
แล้วทำไมต้องย้อนถามรักเพื่อนรักฝูงด้วย <chuckles>
มีพี่เจี๊ยบใช่ไหมเป็นพี่คนโต
ใช่
คอยเอา ต้นไม้ต้นอะไรมาให้คุณกินเอ้ย
เมื่อวานก็ไปซื้ออ้อยอยู่บ้านท่าม่วง2,000เลย
ช้างกิน อ๋อ
ประมาณ
ได้เยอะไหม
ก็พอได้หลายอยู่
แล้วใครเป็นคนตัดทีนี้
นู่นเดี๋ยวให้เขาให้ดีก่อนเดี๋ยวตัด
ฮะ ให้ใครตัดนะ
นี่เราตัด
ฮะ
แน่ตัดแน่แล้ว
ฮะ
นี่เราไปตัด คราวเดียวยังขึ้นรถใส่เนาะ
คุณมีแรงเหรอ
โอ้ คราวเดียวยังขึ้นรถใส่เนาะ
อืมคุณ
แต่ก่อนไปเข้า
พา ไม่คุณพาเพื่อนพาพี่เจี๊ยบพาไอดิวไปตัดหวา
200 ไป ก็ พาเดียวไปมั้งไม่รู้พาเดียวไป
เดี๋ยว คุณขี่รถ ล้มรถอะไรอีกเนาะมันหนักเด
พาเดียวไปไม่หนักหรอกไม่ล้มหรอก
อืม
ใครมา
นี่ฮะ FC มาหาหรือเปล่า
ไม่รู้ผมไม่มี FC
นี่ทำไม FC มา เยี่ยมบ้านน้องดาวมาเยี่ยมบ้านผมนี่รู้จักคุณหมดเลยนะ ทั้งที่คุณเพิ่งทำช่องได้แค่1
เหรอ
เดือน2 เดือน
เหรอ
ตอนนี้ยอดซับเท่าไหร่แล้วครับ
8,000แล้วครับ
แต่พันเท่าไหร่
8,090
อ๋อ
ครับ
ก็ขอให้ รักษาความดีนี้ไว้นะครับ ถ้าเราทำดีก็มีคนเอ็นัดูนะฮะ
คร บครับสาธุ
อย่า มากเกิน
อะไรมากเกิน
อย่าน้อยเกิน เอาคิดเอาโตแล้ว
อ้าว อะไรมากเกินอะไรน้อยเกิน้
โอ ก็บอกไง
ใช่ อ๋อมีแฟนมากเกินมีแฟนอย่าน้อยเกินอย่างงั้นเหรอโอี
ก็ไม่ด
้ เดี๋ยวเปิดน้ำให้สิอันกิน
อ๋อ
มันเดินมาหา
เขาไปเปิดน้ำให้ สีจันทางโซ สีจันนี้ก็ จัดเป็นช้างที่สวยนะครับเชือกหนึ่งคือ ดูแล้วจะน่าจะเป็นช้างที่สูงอ่ะ เพราะว่าแม่เขาสูงมากเลย แล้วก็สูงยาว นะครับหูก็ใหญ่ นิสัยก็น่ารัก ชอบครับบัวชอบ บัวบานชอบ บัวบานบอกว่าอยาก แกล้งสีจันทร์สัก นิดๆหน่อยๆบัวบานก็มีแหงนะ
สีจาน
ฮะ
เนี่ย
อะไรก็อย่าไป ถือสาแกนะครับผมก็พยายาม บอกพยายามสอนแกนะครับ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรกับใครนะครับ พยายามเตือนเวลาแก ถามว่าห้ามเลยไหมเราก็ไม่ได้ไปอยู่อะไรกับใครทั้งวันหรอกครับ คอยได้บอกย้ำๆมาทุกวันเอา แม่เขาก็ ไปถามยายแดงยายแดงบอกโอ้ ตั้งแต่เอ็มรู้จัก ถ่ายวิดีโอมานี่รู้สึกว่าดีขึ้นครับ มีความรับผิดชอบในงานเห็นแกจะเป็นคนอย่างนี้แต่แกก็ยังมีความ รับผิดชอบในงานแต่เอ็มไม่ต้องลอยไม่ต้องลอยไม่ต้องลอย ไม่ต้องลอย
อะไร
ชมไม่ชมไม่เฉยไม่ต้องร้อง
จะลอยได้ ไม่มีปีก
ครับมีความรับผิดชอบในงาน คือไม่ต้องให้แม่มา บ่นเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ ไม่สนใจอะไรใครเลยแหละ เราลองคิดดูว่าคนคนหนึ่งที่แบบ ที่อารมณ์ประมาณว่า ไม่เอาอะไรแล้วกลับมา เป็นคนที่
อ๋อเสื้อไผ่ขึ้น อ๋อเสื้อเสือ
รู้จักเอา รู้จัก หน้าที่ครับหาเงินหาอะไรบ้างเนี่ย แม่เขาก็คงจะรู้สึกดีขึ้น นะครับแต่ก่อนผมเห็นแก บางที เขาเห็นกันทุกคนนะครับในหมู่บ้านนะครับ
ว่าแล้วจะกัดสาย
เขา ชอบแกล้งแกคือแกล้งแบบแกล้งให้ขำๆอย่างนี้นะ แต่ก่อนแกแบบยืมรถใครไป ถ้าได้จับได้โอ้โห ไปทั้งวันก็มีแต่ก่อน ยืมแป๊บเดียวแป๊บเดียวจ่าเอ็มกับแป๊บเดียว ของเรามันไม่เหมือนกันนะ3 ชั่วโมงบ้างแป๊บเดียวแกน่ะ แต่ก่อนนี่คือแม่แกบอกว่า ถึง คือ ไม่ทำอะไรก็ได้อยู่บ้านเฉยๆแกก็ไม่ว่านะ อยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ยแกก็ไม่ว่านะ แต่ก่อนนี้ไม่
อ๋อ
ทำอะไรแล้วขี่รถเล่นนี้
เนี่ย
แต่ทุกวันนี้ยังดีครับรู้จักทำนั่นทำนี่
เออหมุน หมุน
ถึงจะ เซซกเซซ้ายแต่ว่ายัง
หมุน
ตัดอะไรตัดหญ้าดูแลช้าง ช่วยคนในครอบครัวได้เยอะอะไรทุกวันนี้นะ มันก็มีหลงผิดบ้างแหละทุกคน แต่ก็คงจะไม่ผิดเสมอไปนะ คอยแก้คอยอะไรไป คนผิดแล้วไม่รู้จะคิดนี่ไม่น่าให้อภัยนะครับ แต่คนที่ ผิดแล้วรู้จะคิดนี่น่าให้อภัยนะ คนที่ FC ก็เราทุกคนให้โอกาสแกชาวช้าง อีกอย่างแกนิสัยดีพูดดี ไม่พูดดีไม่ว่าใคร
มา มา
ถึงเวลาก็กลับบ้านนอนมั้ง
ความสามารถพิเศษของศิษย์นะครับ
<laughs> อะไรนะ
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษของสีจันทร์ คืออะไร
ก็ด้วยกินน้ำ
<laughs> แค่นี้นะ คือ
นะ
เห็นแม่เขาที่เพิ่งกลับมาไหม แม่ สีจันทร์ ชื่ออะไรนะ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบนะครับ ตอนแรกก็อยู่นี่นะ แต่คือดิวเอาไปอยู่ที่พัทยาก่อนที่จะเกิดโรคโควิด
ได้3 เดือนครับ
ได้3 เดือนเขา ถามดิวไปทำไมดิว เอาหนีพี่เอ็มมา <laughs> ใช่ไหม <laughs> ไอ้ดิวพูดอย่างนั้นนะผมไปเจอไอ้ดิวอยู่ที่พัทยานะดิวเอ็งก็ช้ามาทำไม เอาหนีพี่เอ็มมา ผมก็หัวเราะเนาะ
มันบ่แม่น
โอเคครับแต่ว่าแกก็ดีขึ้นกับตัวกับใจแล้วแหละ ให้แกดีเสมอไปนะวันไหนที่แก ไม่ดีนะครับวันนั้นเดี๋ยวผมจะ ให้ FC ลงโทษนะครับ สวัสดีครับ